โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้องดูอิดนะครับ
เกิดแล้วยัง เกิดองค์
เอ๊ะโอ้ยอยู่กลาง
เรื่อง
องค์จ้ะ
เดี๋ยวเปิดกลางบานหนึ่งแล้วก็เปิดเชื่อม
เกิดอยู่แคบ เกิดอยู่แคบ
ผีโดดช้าเหรออ๋อเราเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเกิดเอ้ยเดี๋ยวเปิดบ้านใหญ่บานหนึ่งเดี๋ยวเปิดเชื่อม
โอเคเดี๋ยวอยู่ตอนนี้อยู่แคบ
เดินได้ยังเดินแล้ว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 แท่นโอ่งมีได้ยินเสียง
ไปแล้ว
มาเดี๋ยวเปิดด้วย
โอเค
ทูบบ้านโอ่งประมาณสองอันเดียวบ้านโอ่งมีอันเดียวทูบบ้านโอ่งมีอันเดียว
เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องทองอยู่
บ้านกลางเคลียร์
ไปกองทอง
เดี๋ยวทูบปักโอ่งนะ
ตรงห้อง
อุ้ยมีแท่นมาใหญ่แท่นมาใหญ่เบลเป็นผีเบล
บ้านเล็ก
วีเบลก็ต้องของเยอะๆเลย เราจะ perfect game กันทุกคน
โอเคเดี๋ยวมุดโอ่งก่อนนะมุดโอ่งก่อน
หมดเลยเหรอหมดเลยเหรอ
มุดเลย
หมดเลยเหรอ
สลา
play safe ไง
สลาขาดรูป
แท่นล่างโอ่งแท่น
เขา
เย้
บนโอ่ง
มา stamina พร้อมแล้ว
ขึ้นแท่นล่างโอ่ง
มีหมายสองด้วย เขาตามผมเว้ย
โอเคตั้งโอ่งนะ
เออล่างโอ่งล่างโอ่ง
โอเคเดี๋ยวเล่นมายาวให้
มี
มีแท่นโอ่ง
โอ่งล่างโอ่งด้านใหญ่
บ้านยาว เรียบร้อย
อืม
ตอนนี้อยู่บ้านยาวนะ
โอเค
ปักแท่นศาลา นอนไม่ใช่
เสร็จแล้ว
มาเปิดกล่องอยู่
มียาฟรีด้วยเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้
เฮ้ยเพิ่งมาโอ้โห พี่ผีบ้า พี่ผี
ตะปูอยู่แถวตรง
ด่ามัน
ตะปู
กลางนั่นแน่
ติดลี่
ได้
เลย
ตะปูแล้วโอเคปัก
ปักเลยแล้วสวดเลยสวดเลยสวดเลย
สวดอยู่ล่างองค์
อยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
เขาใส่หมวก KFC เขาตามพี่ไปเขาไม่รู้จะตามใครไปรักโอ่งออกรักโอ่งออก
เฮ้ย ไอชิบหาย มาตามอยู่ไม่มีดูด
ดูแท่งสีแท่นแม่งเลยโมโห
เดี๋ยวสวดร่างโอ่งนะ
แปะยันเรียบร้อยครับผมแปะยันเข้าที่หน้าแบบไม่มีอีโก้
สวดร่างโอ่งจะเขาว่าป่าหาเต็ม ว่าป่าหาเต็มทำไม ไม่ต้องขึ้นอยู่นั่นแหละ
โอเคล่างโอ่งมีตรงนี้มีน้ำ
<laughs> อยู่นั่นแหละไม่ต้องขึ้นมาหนู
<laughs>
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเขาหายเฮ้ยเขาหาย
เขาเฟดเคลียร์ออเดอร์ว่ะ
เขาหาย
เฮ้ย
โอ้ยอยู่
อยากมาสวดศาลาใครอยากมาสวดศาลาไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ส่วนล่างองอยู่
ตรงนี้
โอเคโอเค
ไอ้
อ้าวศาลามี เดี๋ยว
ไม่ไล่ไม่ไล่
น้ำตาลสวดเลย
สวด
ฉันจะไป
เฮ้ยมา
มาแล้ว
ไอ้ชิบหาย
ไม่หนึ่งทีมีดหนึ่งทีแล้วเขาตามกล้องไปแล้ว
ทำไมโดนตลอดเลยว่ากู
มียาอยู่นะใช้อะไรก็ได้นะ
ยาวตรงไหน
อ้าว
อยู่แถวโอ่งอ่ะ
แถวโอ่งใช่ไหม โอเคโดดไปก่อนหนึ่งที
อืม ไม่ได้อยู่ล่างไม่ได้อยู่ชุบเด็กนะอยู่แถวนั้นอ่ะ
ทำฉัน
โอเค
เออมันไม่ตามมันไม่เน้นตามคนเจ็บอะ
จิ้มไปเลย
ยาอยู่แล้วโอ่ง
อยู่แถวทางเข้าบ้านโอ่งอ่ะ
นะครับมันโอ่งโอเค
หลุดไม่หลุดง่ายมากเลยผี
โอ้หาเต็ม แล้วก็
หลุดละ
ปามีดไม่โดนโอ้แล้ววิ่งไม่ไปโอ้โห ไม่เป็นไร
เอ้ยสาราเกินครึ่งแล้วสาราเกินครึ่ง
นี่แน่นี่แน่ไม่ให้ขึ้นแล้วเข้าไปทาง เขายังอยู่ตรงกลางนะเขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกลางเขายังอยู่กับติมเขาอยากอยู่กับติมเขา
สวด สวดละ
สวดยาอยู่แล้วสวดยาอยู่สวดยาสวดเรียบร้อยแล้ว
อยากจะเห็นติมจุกมากๆ เขา สวดหาสวดยาอะไรวะ
ฉีดยาเอาเหอะ ไม่ถึง
สวดยา
อยู่ตรงกลาง
What the fuck สวดยา
เขายังอยู่กับติมอยู่ตรงกลางเขายังฟันไม่โดนบัตรละร้อยบัตรละร้อยตอนนี้
มัน
ยังไงยังไงยังไงโอ้ ได้แดงแล้วไม่นะ ไปดีกว่า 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 มุดเล่นเล่นองระวัง
ติดศาลา ไม่สนละ
เอาว่าบัตรแล้วเย่เขาก็ติดมันติดเดินติดก็โดนสตันไปหนึ่งที
ติดศาลา
เขาตามติม เขาทืบ
อ่ะ สวดอยู่ล่างโอ่ง
แต่ไปเลยเดี๋ยวเล่นโอ่งแป๊บหนึ่งเขายังอยู่ตรงโอ่งเขาอยู่ตรงโอ่งเขาอยู่ตรงโอ่ง
ขึ้นอีกแท่นหนึ่งเนียน
ตรงโอ่งเขาตามไหมเขาตามเขาตามติม แล้วก็วนไปสัก10 ปีตอนนี้ได้เขายังตามบัตรลัดร้อยบัตรลัดร้อยมากเขาเฟดทำไม เขาไปไหนแล้วเรียบร้อยหลุดไปแล้ว
ๆวะ
โอ้โหเมาส์สุดยอดมากเมาส์
เอาเฮ้ยมาหายูริมาหายูริ
อุ้ยประคำสามเดี๋ยวไปตรงกลางให้นะ
โอเค
ไม่ตาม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 หลุดยูริหลุด
อ้าว เอ๊ะ อ้าวมันไปแค่
อยู่ตรงกลางเขาไปล้างโอ่งเขาไปล้างโอ่งเขาไป
เรื่องลงกันละ
โอเคล้างโอ่งล้างโอ่งล้างโอ่งมาแล้วมาแล้วป่าคัตเตอร์มาแต่บ้าน
ล้างโอ่งแล้ว ปากคัตเตอร์เหรอวะ
ป่า
เปิดโอ่งก่อนนะ
เฮ้ยใช้ว่าป่าคัตเตอร์มาแล้วอยู่บ้านโอ่งหนึ่งทีเขาโล่ออกแล้ว
โอเค
มาปิดประตูก่อนแบบไม่มี economic พังประตู
ดูบ้านโอ่งนั้นหนึ่ง
ส่วนบ้านใหญ่อยู
โอราราโอ่รา
มุดโอ่งมุดโอ่งไปบ้านเดียว
โอเคโอเคโอ่ง50แล้วเฟดนะ เขามาหาเต็มมาหาเต็มเหรอมาเขาโล่แล้ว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 ฮันแน่มุดโอ่งเล่นเลยละกัน
วันนี้เคปเราจะคึกความผิวอุ้ยเฮีย
คอนเทนต์ไง นี่ไง
โลออก
เปิดโล่เหรอวะเมื่อกี้
โลออกโลออก
อย่างแบบคอนเทนต์ว่า
เปิดกล่องดีกว่า
บ้านใหญ่ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่กับติมอีกแล้วอยู่กับติมอีกแล้วมาบ้านใหญ่แป๊บหนึ่งแวะ
บ้านใหญ่เท่าไหร่นะ
เข้าบ้านใหญ่แป๊บหนึ่งแวะเข้าบ้านใหญ่หนึ่งประต
ได้มาเลยมาเลย
สวดูอยู่
มีมีด
มาเลยมาเลย
บ้านโอ่ง
ในหนึ่ง
เอโดนน้ำมันต์หนึ่ง
แล้วก็
โอ้โหเมาส์สุดยอดมาก
อุ้ยอุ้ยโดนฟรีโดนฟรีโดนฟรี เขาไม่ตามเขาตามไหมเขาตามไหมเขาตามเขาตาม อ๋อนึกว่ามีใครนึกว่าน้ำมนต์มาจากไหนที่มัมนี่เอง
วาย เกือบโดน
เขาวับ
เอาวับมาหา
เขาวับหากล้อง
วับ
โดด
บอกกล้องแล้ว
ก็โดดดีครับจังหวะนี้แล้วเขาตามไหมเขาตาม
ของพอไหมของพอไหมของพอไหม
มีแค่ประคำสามเอง
ของพอไหมของพอไหม
เขาอยู่บ้านโอเขาอยู่ล่างโอ่งล่างโอ่งโอเคกลาง
มีประคำสามประคำสามตรงกลาง
เรื่อยๆก็ได้มั้งของอ่ะ
เออหาได้
เปประตูบ้านยาว ก่อนหนึ่งบานแบบไม่มีอีโก้
เตรียมหน้าใสไร้สิว ไป
ใช้ด็อกเตอร์มนตรี
ประคำสี่ประคำสี่ตรงกลาง
บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
โอเคตอนนี้ไม่ไหวหนึ่ง
ไปก่อนไปก่อน
กำลังเปิดของเอามาให้นะ
เบียด มีความเบียดกัน ปักคำเหรอ
ประคำสี่ตรงกลาง
มาสู้กัน
ต่อได้ต่อเลย
โอเคมา
ไม่
โลแล้ว
ผีเปิดโลกผีเปิดโลกเป็น
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ดูไหม หนึ่งหมัด เฮ้ยโล่โต๊ะ
พอมีโลออโต้ด้วย
น้ำดื่ม
สอง
ตาถ้วยทอง
สองไม้แล้วนะ
ไม่ได้ใครแก้เลยเหรอ
สองอันนี้โล่จริงอันนี้โล่จริง
ไปแล้ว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 ถอยแล้วถอย
จางจางเลยฮะอย่างนี้จางเลยอะ
โอเค
ถอยแล้ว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 
ประคำสามเอาไปเลย ไปไงวะ
สามไม่โดนสัก
หนึ่ง
ทีหนึ่งก็ได้มั้งแน่ก็ชนะไม่ใช่
โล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 
ไม่ใช่ตายจริงนะเว้ย
โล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 
โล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 
โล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 
ไม่ใช่ตายจริงนะเว้ย
โลโล
ไม่ใช่ตายจริงนะเว้ย
โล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  โลโล
นี่ไงล่ะ นี่ไง
เฮ้ยมี
บึง
ชิบหาย
บึงกับโลออโต้
ต้องได้รับรู้อีเคตาย
นี่ไง
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ชุบเลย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 
ตีตี ตีให้โดน
หนึ่ง
ชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้ย
มุดโอ่งได้พี่เดี๋ยวผมประกบตูดให้ หนึ่ง ตีจนซากหินกระเด็นเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มุดออกครับมุดออกครับมุดออกนะครับตอนนี้ มา
ไหนวะ
มุดออกอยู่ตรงกลางครับตอนนี้ไอ้กลางระวัง
ว่ามาแล้วเขาว่ามาแล้วเขาว่ามาแล้วแอบ แอบ
หาของมาเจอกัน
ประคำอยู่ศาลาอันนึงอ่ะไม่รู้ว่าเท่าไหร่
โอเค เดี๋ยวผมเปิดของแป๊บนึง
แป๊บนึง
สายสิญ
เอพีเฟส
ผีเปรต
ประคำหนึ่งประคำหนึ่งสาราประคำหนึ่ง อยู่กับยูริ เดี๋ยวไปตรงกลางวิ่งไปตรงกลาง
มาทางเข้ามีสายสิญ
ไม่มาไม่มาไม่มาไม่ตามเขาไม่ตาม
ประตูบ้าน
ประหลัดกรัง
ใหญ่99แล้ว มาเดี๋ยวไปของก่อน เขาโอเคอยู่กลางอยู่กลางกำลังจะเข้าบ้านโอ
ไม้หนึ่ง โลแน่นอน
โลแล้วหนึ่ง
โลแล้ว
โลออกกันนะ
เอา เข้ากลางนะ เข้ากลางจ้า
สายสิญจน์ล่างโอ่งนะ
หนึ่งอัน
เออ หนึ่งบัตรหนึ่งไม้
หนึ่งไม้
แอปเต็มมัน
อุ้ยมันเปิดโลก
โล
ปลา
4 5 6 7 8อุ้ยแปดทำไมโลกมี8 วิโลก8 วิเหรอมึง
โลออโต้กับ
โลก8 วิเหรอ
โลโต้โลโต้
โลจริงไง
นะหนึ่งสองสามสี่
หวาย
โลก8 วิ
เขาอยู่บ้านโอ่งนะระวัง
หนึ่งโลตกแล้วโลตกแล้วโลตกแล้ว
โลโต้ออก อันนี้โลจริง โลจริงออกโลจริงออก
โลจริงออกด้วย
หนึ่ง สอง
ออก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 โลโตออกโลโตออก
โอ้โห
โลโต้ออกวาง
หายาแล้วเจอกัน
โอเคเขาเริ่มหนีแล้วเขาเริ่มหนีแล้ว
เขาเจ็บปวดรวดร้าว
เขาไม่หนีว่ะเขาสู้ว่ะไอแดงเป็นนักสู้ว่ะ
ไอแดงกันเป็นนักสู้
เขาเฟดคือออเดอร์
สายสินพันไปเลยแล้วกัน
พันไปเลยจังหวัดเนี้ยเดี๋ยวหาของให้
วันฮิตนะยูริ
โอเค
ประกบยูริด่วน เฮ้ยยูริเจอยาละเจอยาละ
วันนี้นะ นี่นะ
อยู่ไหน
พี่อยู่นี่
ล่างไอ
เปิดให้เสร็จไปเลย
ตรงบ้านเดียวตรงบ้านเดียว ยาอยู่บ้านเดียว
ไปเลย
ปิงปิงปิงยาปิงยา
นี่
โอเคปิงละปิงละปิงละ
มันโง่มันโง่อ่ะมันโง่อ่ะ
ปิงแต่ผีนี่แหละ
เอาออกมาได้ไหม สุ่มเสี่ยงไป
โอเคโอเคตอนนี้อยู่กับผีเหมือนกันเนี่ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาให้รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอรี stamina ก่อน
เขาโซนตรงนี้อยู่
แล้ว
โซนยาเหรอ
ยูริยูริยูริอยู่
ใช่
โซนยาเหรอ
กับยูริ
ถ้าจะเฝ้ายาอะไรประเด็น
มันจะเฝ้ายามเฮียเอาออกมา
เขาอาจจะใกล้ตายแล้วก็ได้เขาเลยไม่มาน่ะ
เอาออกมาเอายาออกมาก่อน
แป๊บนึงกำลังออกไปให้
ออกมาตรงกลาง
กำลังออกไปให้รอแป๊บนึง คือผีมันเฝ้ายา
พ่อทำเฮียอะไรยา
นี่ไงบอกแล้วว่าตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันก็เลยอยู่แถวนั้นแหละไม่กล้าออกมา
โซนแม่งอยู่นั่นเนี่ย
อะไรอ่ะทีมจาระบีเปิร์กทีมเปิร์กช็อต โลโลโล
ไม่ใช่ตายจริงนะเว้ย
โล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 
โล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 
โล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 
หนึ่ง
โลโลโล